ตาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขะจะเมเปตานัง ทัญชาภุมเพกตมนุสรังนะอิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทว เปตานมัตถายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทังขินาทินนา หิสุปฏิทิตาติกรัตตังหิตายัสสะทานะโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม เปตานะปูชาจักตาอุลาราปลัญจะภิกขุนมโนปทินนัง ปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัม สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวา ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ อิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโต ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน วกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุคลาเอสะภควโต อาหุนยโยปาหุนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรัง โลกัสสาติ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังปสิทธิเต สัพพสิทธิภวันตุเตมหาการุณิโก